สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่มอนพาทำมาจับกุ้งเด้อพี่น้อง อันนี้ลูกสาวแม่มอนเด้อ ลูกสาวแม่มอนพาทำ อันนี้แม่มอนมาจับกุ้งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พาพี่พาน้องไปเบิ่ง เขาเจ้าจับกุ้งให้น้ำแห้งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแม่มอนสิพาไปเบิ่งเนาะ มาเบิ่งเขาเจ้าลากกุ้งพี่น้อง นี่มาอันเบิ่งเขาเจ้าลากกุ้งพี่น้องเอ้ย เสียงเครื่องมันดังดังเลย พาพี่พาน้องออกมาอยู่ข้างนอก มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้อง แม่มอนจับกุ้งอีกเด้อ มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้อง แม่มอนสิย่างลงสะพานนี่พี่น้อง มันสิหักบ่ สิย่างเข้าไปสะพานนี่ก่อน ตามหน้าที่ของแม่มอน แม่มอนพาทำก็คือมาเบิ่งกุ้งพี่น้อง บ่ไปสวนมาเบิ่งกุ้งคือแม่มอนว่าแหละพี่น้อง แม่มอนพาทำสิมาเบิ่งเขาเจ้าคนงานเขาลากกุ้งพี่น้อง ไปเบิ่งแม่มอนสิย่างเข้าสะพานเป็นไตหักบ่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ ว้าย ว้าย เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย มันเดินหนะเนอะหนะอยู่ พาพี่พาน้องมาฮอดนี่แหละ น้ำหนักอันน่ะแม่มอนกะอันมันหนัก มัน 60 กว่าพี่น้อง 67 กิโล บ่กล้า นี่เลยสะพานนี่ย้าน ย้าน มื้อนี้ก็วันพฤหัสจับกุ้งพี่น้องเอ้ย มันกะโต ว่าอันที่ว่าเฮาจับมาก่อนหรือบ่เนาะ ไซส์มันอยู่อัน ไซส์มัน 49 พี่น้อง จับมื้อนั้นมัน 50 บ่ แม่มอนก็ลืมไปเลยพี่น้อง จับบ่อลูกเขยเด้อ นี่เรายกเรือนบ่อลูกเขย แม่มอนพาทำมานี่พี่น้อง จับบ่อลูกเขย บ่อลูกเขย อันหมู่ก่อนนี่ลูกเขย จับประมาณ 2 มื้อ ขึ้นหลังเนี่ยก็โบของลูกเขยของแม่มอนเองค่ะ อันนี้ก็คือบ่อนแม่มอนจับมื้อนี้ มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้อง มื้ออื่นกับวันศุกร์ วันเสาร์ก็สิรีวิวไปสวนพี่น้อง กับวันเสาร์ มื้ออื่นกับวันศุกร์ค่ะ แม่มอนสิเบิ่ง พาเบิ่งเขาเจ้าลากเด้อพี่น้องเด้อ หันมาทางนี้เนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง สไตล์ของแม่มอนพาทำก็คือจับกุ้ง มาแล้วก็ไปสวนทุเรียนเท่านั้นแหละพี่น้อง สไตล์ของแม่มอนเนาะ สไตล์แม่น้องโบ สไตล์แม่น้องโบก็คือไปเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นสิมักไปเก็บเห็ด เห็นบ่ เพิ่นคลิปเพิ่นก็สิลงไปเก็บเห็ดเก็บหยังแบบนี้พี่น้อง สไตล์ของอันสาวอัน สาวอีหยัง สาวตะแขก บ่าวเซโน ก็คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินกับลูกกับผัว อบอุ่นเนาะพี่น้อง ครอบครัว อันนี้สไตล์ของลูกสะใภ้ สไตล์ของลูกไผ่ของอันแม่มอนพาทำ สาวตะแขกกับบ่าวเซโน และก็มีช่องหนึ่งอีก เพิ่นก็เป็นตามไว้ว่าอัน ย่าบุญตากับปู่แหลมพี่น้อง อันนั้นสไตล์ของเพิ่น เพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับลูกกับผัวเพิ่นจั่งซั้นแหละ สไตล์แต่ละคนมันบ่คือกัน สไตล์แม่มอนพาทำก็คือว่าอันไปสวนทุเรียนเอ้ย แล้วก็ไปจับกุ้งพี่น้อง อันนี้เนาะ ตามสไตล์ของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ ตามสไตล์บางคนก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกับพ่อกับแม่ แกงหน่อไม้ โอ้ย เป็นตาแซ่บแล้ว เพื่อนฝูงอันนี้เพิ่นเฮ็ดลงยูทูบ แกงหน่อไม้ซะ อุ้ย แซ่บเด้ คือเห็นเฮาอยู่บ้านอยู่เมือง อยู่เมืองลาวพี่น้อง อยู่ทางพี้ก็สิบ่มีแหละ ลงไฮ่ลงนา แกงหน่อไม้กินกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องพี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่เห็นแหละแม่มอนน่ะ แต่แม่มอนก็อยู่ทางอันเมืองไทยเนาะ ก็สิบ่ได้อันอยู่เมืองลาวก็สิบ่ได้กินแกงหน่อไม้ เห็นพี่เห็นน้องลง เห็นเพื่อนเห็นฝูงลงอันอยู่ในยูทูบ แกงหน่อไม้กินกับพ่อแน่แม่แน่ โอ้ย แม่มอนสะออนเด้อล่ะเด้อ แม่มอนเบิ่งคลิปแม่มอนมักเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาลงไปนั่นน่ะ แม่มอนมักเบิ่ง มักเบิ่ง แม่มอนว่า โอ้ย สะออนเนี่ย น้ำลายก็ไหลพร้อม แม่มอนน่ะ คนอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาตามสไตล์แบบนั้น สไตล์ลูกทุ่ง เห็นลูกเห็นหลานตำบักหุ่งบ่ เฮ็ดหยังสู่พ่อสู่แม่กิน แม่มอนก็ปลื้มใจนำเด้อ ผู้ใดเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดีๆ ในนั่นเอ้ย เดี๋ยวใหญ่มา เดี๋ยวว่าเอาลูกเอาเมีย หรือว่ามีอันมีหญิงกะมีลูกมีผัวก็สิได้ฮั่งสิได้มีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดีแล้ว แม่มอนเบิ่ง แม่มอนติดตามเบิ่งอยู่ ลงคลิปไปตำบักหุ่งเอ้ย แกงหน่อไม้สู่พ่อสู่แม่กิน แม่มอนพาทำอยู่ทางพี้ แม่มอนเบิ่ง แม่มอนเบิ่งนำเว้านำ แม่มอนเบิ่งนำ แล้วก็เห็นลูกเห็นหลานเฮ็ดเนี่ยก็ดีใจปลื้มใจนำเนาะพี่น้องเนาะ แม่มอนอยู่ทางนี้ก็ปลื้มใจเด้อลูกหลานเอ้ย โอ้ย ออกไปก่อน ผู้ใดเฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็คือเฮ็ดนะ อันเฮ็ดบุญในบ้านอะไร เพิ่นว่าเฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็คืออันเฮาเฮ็ดนำอันน่ะ ส่ำเฮาอันไปวัดไปวาแหละพี่น้อง เฮ็ดนำพ่อนำแม่แล้ว แต่ที่สองมาก็ไปวัดไปวาแหละพี่น้อง เฮ็ดนำพ่อนำแม่ก็ส่ำนั้นก็ดีแล้ว เสียงมันดังพี่น้องเอ้ย เสียงมันดังไอ้นี่เข้าไปข้างในเนี่ย ย่านพี่ย่านเกรงใจพี่น้อง มันดังแฮงหลาย แม่มอนก็สิบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งดอกไปข้างในน่ะ ออกมาห่างๆ มันเสียงดังพี่น้อง แต่บัดนี้แม่มอนก็สิเข้าไปเบิ่งบ่อนอันที่ว่าเขาเจ้าสั่งมื้อนี้ขายให้แม่ค้าพี่น้อง แม่มอนสิพาไปเบิ่งโตกุ้งมันสิใหญ่น้อยส่ำใดไปพี่น้อง เบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องใหญ่น้อยทำใดกะให้ติดตามในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่มอนกะสิ ไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิลกกุ้งใหญ่ลึกสักหน่อยพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้อง ก็จะสู่ทุกคน ลูกหลาน FC ทั้งหลายสำหรับคลิปนี้แม่มอนลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนเด้อแม่มอนขอบพระคุณมากๆลูกหลานมาสู่ทุกคนเนาะ สบายดี